สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมาแบ่งมากมายอยู่นะครับพี่ มีทั้งพระใหม่พระเก่านะครับพี่ มารวมกันนะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ เหรียญ ห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่ เหรียญนี้ถือว่าสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ เอาไปในราคา 900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะพี่ ก้นระฆังนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่มี ก้น ตอกรูประฆังนะพี่ แล้วก็มีตัวต่อเต่าในระฆังนะพี่ ดูนะครับพี่ สวยเดิมเลยพี่ดูเนื้อนะพี่ ความเก่านะพี่ ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ เป็นพระบล็อกนะพี่ พระบล็อก ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับพี่ เอาไป 900 บาทนะพี่ เอาไป 900 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่ ดูเหรียญหนาๆเลยพี่ เหรียญหูเชื่อมนะพี่ ดูพี่ดูเนื้อหานะครับพี่ เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ พศ 2484นะพี่ พศครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ขอบหนาๆเลยพี่ดูนะครับพี่ เหรียญหนามากเลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 10นะพี่ดูนะครับเป็นทองแดงลงดำนะพี่สวยๆเดิมๆนะครับ ดูพี่ ปี 10นะพี่พี่สังเกตดูในเลข0นะพี่จะมีขีด อยู่1ขีดนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ จะมีรอยถลอกจมูกนิดๆนะพี่นิดเดียวนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ800 บาท รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ ดูนะพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะครับ ดูนะพี่เส้นคมๆเลยนะครับ ปี 07นะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เหรียญหนาๆเลยนะพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาท รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับพ.ศ. 2469นะพี่ดูนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นข้างเลื่อยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ เนื้อหาเก่าอยู่นะครับพี่ดูนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท รายการต่อมาอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อรอดนะพี่เหรียญหลวงพ่อรอดนะครับดูนะพี่ สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ เหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับพี่เอาไป700 บาทนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อรอดนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่ วัดขนอนเหนือนะพี่ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่อันนี้จะเป็น เหรียญอะไรเนี่ย วัดม่วงเก่านะพี่หลวงพ่อวัดหนองม่วงเก่า ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะพี่ พุทธเหรียญเก่าๆเลยพี่ดูนะพี่พ.ศ. 2487นะพี่ดูนะพี่ เป็นเหรียญวัดหนองม่วงเก่านะพี่เหมือน เนี่ยพี่เป็นรูปอย่างนี้เลยนะพี่ ดูนะครับเนื้อหาเก่านะพี่เนื้อหาเก่าอยู่นะพี่ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่ หลวงพ่อวัดหนองม่วงเก่านะพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะพี่เป็น เหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่ อันนี้ดูนะพี่คราบเหือนะครับ ผม ที่แรกอะติดหนาปึกเลยพี่ที่ตัวหนังสือผมเช็ดออกไปหน่อยนะพี่ คราบเหือนะครับ พอดีว่าพี่เขาใส่กรอบสเตนเลสไว้นะครับ คนที่ผมเช่าเขานะครับ แล้วเขาแขวนนะพี่เหือไปขังอยู่นะพี่ ดูนะพี่เป็นพระชุดพระพุทธชินราชนะพี่เป็นเสมารุ่นแรกนะพี่ปี24กว่าๆนะครับ สวยนะพี่สภาพสวยนะครับ เอาไป800 บาทนะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ เลื่อนนะพี่เหรียญเลื่อนปี08นะพี่ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะพี่ เหรียญเลื่อนเนื้อทองแดงนะพี่หลังหลวงปู่ทิมนะครับ ดูพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่สวยเดิมๆเลยนะครับ เหรียญเลื่อนปี08นะครับพี่ เอาไป800 บาทนะพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่ โอ้อันนี้หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวดูเลย หลวงพ่อเชยนะพี่หลวงพ่อเชยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยพ.ศ. 2494นะพี่ ดูพี่เหรียญหลวงพ่อเชยนะพี่ จะมีเส้นนะเส้น วิ่งผ่านะพี่ ดูนะพี่ ความเก่านะพี่ได้ใจเลยนะครับ รายการนี้เอาไป800 บาทนะพี่800 บาทพระยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็น พระเหมือนอุ้มบาทนะพี่เดี๋ยว พระอุ้มบาทนะพี่ พระศรีอานนะพี่ ยืนโบกสัตว์นะพี่วัดอินวิหารนะพี่ วัดอินหลวงพ่อวัดอินวิหารนะพี่ดูนะพี่ แบบนี้เลยนะพี่ โอ้โหยังเก่าอะพี่ ดูจาก อายุเนื้อพี่น่าจะ24 กว่าๆนะพี่เขาไม่มีพศบอกนะครับพี่ ดูจากอายุเนื้อพระนะพี่พศ24 กว่าๆแน่นอนนะพี่ ดูนะพี่ เอาไป700นะพี่เอาไป700นะพี่ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะพี่พื้นที่นะครับ เราเปิดราคากลางๆนะพี่ นะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุนนะเอ้ย หลวงปู่เพิ่มเอ้ย พ่อค้าเริ่มเบลองงแล้วพี่ อดนอนบ่อยนะพี่ <laughs> เป็นหลวงพ่อพุ่มนะพี่ ต้องขอโทษทีครับ ดูนะพี่ หน้าตาคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับ เหรียญหนามากเลยนะพี่ เหรียญหลวงพ่อพุ่มเหรียญนี้เอาไป800นะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อขันนะพี่เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะพี่ ก็ไหลทองนะพี่ไม่ค่อยได้นะพี่ส่วนมากจะเจอแต่ทองแดงนะครับ ดูนะพี่ความเก่านะพี่ ดูกระไหลแห้งๆเลยนะพี่ดูนะครับ เนื้อท่านเหมือนจะเป็นพุนๆเลยนะพี่ดูนะครับ ไม่ค่อยเจอนะพี่เป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับ ดูนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมนะครับ เหรียญ หลวงพ่อขันนะพี่วัดนกกระจาบนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมนะพี่เนื้อกระไหลทองหายากอยู่นะพี่ เอาไป800 บาทนะพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อหลุ่นนะพี่หลวงพ่อหลุ่น9 ยอดนะพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูนะพี่ ขอบเรียบๆเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญหนาๆเลยพี่อันนี้เป็นยันอุใหญ่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเลยนะครับ ดูนะพี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองไหมพี่เหมือนมีเศษเหมือนกระไหลทองติดอยู่นะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เวลาส่งตีกล้องไปโดนไฟเหมือนมีกระไหลทองแต่ถ้าดูจากเหรียญจริงไม่มีไฟก็เป็นทองแดงธรรมดานะพี่ เอาไป800 บาทนะพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับพี่ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะพี่พิมพ์หน้าลิงนะพี่ดูนะครับ องค์นี้ผิวจะออกหิ่งๆหน่อยๆนะพี่ดูนะครับ รูปหล่อหน้าลิงนะพี่ หลวงพ่อกวยนะพี่เอาไป900 บาทนะพี่เอาไป900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับดูนะพี่ ดูนะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับ น่าจะออกปีประมาณ03นะพี่ประมาณนี้นะพี่ ดูนะครับพี่ เนี่ยเหรียญนี้เขาใส่อัลบั้มไว้นะพี่เป็นอัลบั้มรวมเหรียญอะไรนี้พี่ผมไป เปิดเจอนะพี่ ดูเนื้อและดูความคมชัดตัวหนังสือนะพี่อักขระลายยันต์นะพี่แบบ สวยคมมากเลยนะพี่ดูนะครับ ผมเลยขอแบ่งเกมานะพี่ ตอนแรกเขาเปิดผมมาหลาย เท่าไหร่มัน 1,500 อยู่นะพี่หลายบาทอยู่นะพี่ ผมจับรวมๆมันอื่นนะพี่เลยขอเข้ามา หลักร้อยนะพี่เลยขอเข้ามาหลักร้อยนะพี่ ซื้อเขาหลายชิ้นนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะพี่ ชอบรายการไหนต่อรองได้ทุกรายการนะครับพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญคล้ายพระพุทธนะพี่ดูนะครับพี่ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆนะพี่แต่ลงดำนะพี่ดูนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ เขาเรียกอะไรนะพี่คนเราไม่มีบอกอะไรเลยนะพี่ มันมีเป็นรอยเหมือนขีดๆนะพี่ดูนะพี่ จานหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะครับ แบบนี้เลยพี่ ผมเห็นแปลกๆเก่าๆนะพี่ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะพี่ เหรียญนี้ไม่ทราบที่นะพี่เอาไป500พอนะพี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ปี19นะพี่รุ่นสร้างบารมีนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมนะพี่ ดูนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ปี 19 รุ่นสร้างบารมีนะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ มีจานด้วยนะพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่ เนื้อทองแดงนะพี่เก่าๆเลยนะครับ ต่อโค้ดเลข1นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ เอ้ยเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่เป็นหลวงพ่อคูณอีกแล้วนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูเส้นนะพี่ที่ศีรษะท่านหนึ่งเส้นนะพี่ แล้วที่หูที่บ่านะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ เดี๋ยวดูขอบนะครับ เหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะพี่วัดเขาบันไดอิฐปี 03นะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อแช่มนะพี่เหรียญคล้ายๆทรงเหรียญอาร์ม นะพี่คล้ายๆทรงเหรียญอาร์มนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะพี่ ดูนะพี่มีเส้นวิ่งนะครับพ.ศ. 2468นะครับ เก่าๆเลยพี่เอาไป800 บาทนะครับ800 บาท รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับปี 2500นะพี่ หลังหลวงปู่ทิมนะพี่เขาเรียกว่าเหรียญหัวโตนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เหรียญสวยเดิมเลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆเลยนะครับ ปี 2500 นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะพี่เหรียญหลวงพ่อทวด เนื้อทองแดงนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะพี่ดูนะพี่พ.ศ. 2494นะพี่ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่ เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณปี36นะพี่ เจริญพรล่างนะครับพี่ อันนี้ก็จะใหม่มาหน่อยนะพี่ปี36นะพี่ หลวงพ่อคูณนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่เป็น ปี36นะพี่ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกธรรมดานะพี่ จะมีบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดานะครับ เอาไป600 บาทนะครับ เอาไป600 บาทนะพี่ เป็นหลวงพ่อคูณปี36นะครับพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อออดนะพี่ เหรียญหลวงพ่อออดนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูหน้าตาพี่คมชัดเลยนะครับ ดูพี่สวยๆน้ำเดิมเลยนะพี่ เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น พระปิดตาตุ๊กตาใหญ่ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูปิดตัวหนังสือ คมชัดเลยนะพี่ซื้อตัวหนังสือดูอักขระลายยันต์นะพี่ ด้านล่างจะมีฝังกระตุดด้วยนะครับ องค์นี้มีเส้นผมเกศาหลวงพ่อนะพี่ แต่ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่ แต่ยังมองเห็นนะพี่เห็นไหมครับ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระพิฆเนศนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เนื้อออกสำริดเงินนะพี่ดูนะครับพี่ เก่ามากเลยนะพี่ดูนะครับ พี่ลองเอาไปใช้ดูนะพี่ ขออะไรสมดังปรารถนานะพี่ดูนะพี่ เป็นพระพิฆเนศนะพี่ น่าจะเป็นทางลพบุรีหรือว่าสายใต้นะพี่ดูนะครับพี่ เก่าแน่นอนนะพี่ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อจันทร์นะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่เหรียญ หูเชื่อมนะพี่เหรียญเชื่อมปิงนะพี่นะครับ น่าจะเป็น บล็อกประกบนะพี่เป็นบล็อกประกบนะพี่ ดูพี่สวยเดิมนะพี่หนาๆหน่อยนะพี่เหรียญนี้ ความหนาอาจจะไม่เท่ากันนะพี่แต่ละเหรียญ เพราะเป็นหล่อโบราณนะพี่ สมัยก่อนเขาไม่ เหมือนสมัยนี้นะพี่ต้องเท่ากันเป๊ะอะไรแบบนี้นะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาท รายการต่อมาเป็นพระซุ้มกอนะพี่ ซุ้มกอเก่าๆเลยพี่เป็น ซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะพี่ดูนะครับพี่ ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ เนื้อยังเก่าเลยพี่ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาท รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ อันนี้น่าจะเป็น ออกกระไหล่ทองนะพี่แต่ เป็นกระไหล่หลุดถ้าส่ง มันจะเห็นเหมือนเป็นกระไหล่ทองแวบๆแวบๆอยู่นะครับ มีจานด้วยนะพี่มีจานด้วยนะพี่ สวยเดิมเลยพี่เก่าๆเลยนะครับ สวยเดิมเก่าๆเลยนะพี่ เอาไป900 บาทนะพี่เอาไป900 บาทนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่ดูนะครับ โหเชื่อมขอบกระบอกปีพ.ศ. 2481นะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่ เหรียญสวยเดิมมากเลยพี่เหรียญหนามากเลยนะพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่วัดเครือวันนะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เหรียญเก่าๆที่สวยน้ำเดิมเลยนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเอาไว้800 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่ปศ2472นะครับ ดูนะพี่ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูนะครับ ก็ไม่บ้างนะพี่ก็ ลื่นๆอยู่นะพี่จมูก เอาไป700 บาทนะพี่เอาไป700 บาทนะพี่เก่าๆเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่สายใต้นะพี่ดังอยู่นะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยนะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ ปี21หลังหนุมานนะพี่องค์เนี้ย สวยเดิมนะพี่สวยแชมป์เลยนะพี่ดูนะครับ ดูเม็ดผดนะพี่แล้วก็ขีดคมๆเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะครับ ดูพี่ปี21นะพี่ หูห่วงเป็นปิ้นเลยนะพี่ดูที่สอเสือนะพี่ จะมีขีดนะพี่เห็นไหมครับพี่ แสงสะท้อนหน่อยนะพี่เห็นนะครับ ขีดทะลุสระอีขึ้นไปเลยนะพี่ ดูพื้นเหรียญนะพี่จะมีเส้นขนแมววิ่งทั่วเหรียญเลยนะครับ นะพี่ขีดคมๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อเดิมนะพี่ห่วงเชื่อมนะพี่ดูนะพี่ บล็อกดอกจันแตกนะพี่ เหรียญนี้จะขึ้นประหลอดหน่อยๆนะพี่ดูนะครับ เหรียญจะออกขึ้นประหลอดหน่อยๆนะพี่ดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะครับ บล็อกดอกจันแตกด้วยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ รายการนี้เอาไป800 บาทนะพี่800 บาท รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญทรงเสมานะพี่ไม่ทราบที่เลยนะพี่ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะครับ <coughs> ผม search ดูแล้วนะพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อฉ่ำวัดบัวขวัญนะพี่ เขาบอกสร้างก่อนปี 2500 นะพี่ ดูนะพี่ แบบนี้เลยนะพี่ ไม่รู้ว่าเขานิยมหรือเปล่านะพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองเก่าๆแห้งๆเลยนะพี่ เอาไป500พอนะพี่เอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่หลัง มีตาวัดนะพี่ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะพี่ แต่กุว่าปี 2500 นะพี่ มีตาวัดด้านหลังนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น25 ศตวรรษนะพี่25 ศตวรรษนะพี่ดูนะครับ มาแบบนี้เลยนะพี่ ปี 2500 นะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ตรงนี้จะมีเข็มด้วยนะพี่ดูนะครับ มีเข็มก็ว่านิยมนะพี่ เอาไป400 บาทนะครับพี่400 บาทนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูนะพี่ วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้พี่ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ 092-834-2835 นะครับ หรือถ้าใครดีไลน์ 092-834-2835 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ